สวัสดีครับผม
ครับ
ชื่ออะไรครับพี่
เล็กครับผม
ชื่อเล็ก
ครับ
โอเคพี่เล็กอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ย่างยี่ห้าครับผม
ย่างยี่ห้าอยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่สุราษฎร์ครับ
อยู่สุราษฎร์โอเค โอ้ยผมตื่นเต้นจังเลยทำไม <laughs> ไม่ผมชอบสีชมพูชอบชอบมากชอบมากโอ้ยชอบจริงสีชมพูสวยมาก
อ๋อ
ผมไม่ถามอย่างอื่นเลยนะพี่ชุดเฟรมอย่างเงี้ยเท่าไหร่
สองพันแปด
สองพันแปดเองเหรอโอ้ สวยมาก
สองพันแปดยังไม่รวมส่งนะแต่ว่า
อ๋อถ้ารวมส่งก็ประมาณสามพันนะสามพันโอเคโอเค
ติดสามพันนะ
อ่าเดี๋ยวให้พี่เล็กรีวิวให้หน่อยว่ามีอะไรอะไรบ้างทำอะไรไปบ้าง
ได้ได้ เริ่มจุดหน้าเลย
โอเคครับผมได้ครับ
จบ อ่าเสร็จ
ตัวท็อป
ตัวครบตัวครบ
อ๋อตัวก๊อปโอเคเท่าไหร่ครับ
ประมาณเก้าร้อย
เก้าร้อยบาทโอเค
แล้วก็มีจาน จานอะไรวะ
โอ้แต่จานนี้สวยมากเลยอ่ะ
เออ จานรู้สึกจานอิตาลีอ่ะ
จานอิตาลีเท่าไหร่ครับพี่
อ่า สี่ร้อยกว่าบาทรู้สึก
สี่ร้อยกว่าบาทโอเคครับ
ก็นี่ปั๊มเมาส์
ปั๊มเมาส์
อ่า
เท่าไหร่ครับพี่
ปั๊มเมาส์ประมาณจำไม่ได้นะผมไม่แรกเลยครับผม
โอ้แต่สวยมากเลยนะปั๊มเมาส์ใหญ่ขนาดนี้นะหนักไหมพี่แบบนี้
มันก็หนักครับ
หนักถ้าว่าเอาใส่รถวิ่งเร็วๆไม่ได้ใช่ไหมอ๋อโอเค
ครับ เพราะมันจอดอย่างเดียววันเนี้ย
คันนี้คือจอดอย่างเดียวสายประกวดไหมพี่อ๋อ โอเค
วันนี้มาประกวดเลย
อ๋อวันนี้มาประกวดโอเคโอเค อ่ะต่อไปครับ
เอ่อขานี้ประมาณห้าร้อยครับผม
F O F O ครับ
ไม่รู้
ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะ
ครับเออรู้ว่ามันขาจับปั๊มสเตอร์
อ๋อเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
เอ่อห้าร้อยกว่าบาทรู้สึก
โอเคห้าร้อยกว่าบาทสายเอิร์น
สายตัดเบี้ยอะไรเบี้ยอะไร
โอ้ ถอดได้ไหมตัวนี้
ไม่ต่อได้
โอ้เท่าไหร่ครับพี่
สามร้อยกว่าบาทรู้สึก
ว้าว burn ยางแล้ว burn ยางกันแล้ว <laughs> burn ยางกันแล้ว โอเคครับ
แล้วโยโกครับผม
โยโกมีสีชมพูด้วย
มี
แพงไหมพี่แพงกว่าไหม
มันก็พอราคาพอๆกันนะ
อ๋อจริงเหรอทำไมหาผมหาไม่ได้เลยอะ กรอบล้อโยโกสีชมพูหนึ่งจุดสี่เนาะ ล้อยางยางอะไรเหรอพี่
ยัง
ห้าสิบทับแปดสิบ โอเคครับ
อ่าห้าสิบสองเป็น
อ่ามีจุกแต่งเนาะ
อ่าตก
จุกแต่ง
ก็ตอง
ที่แต่ง มุดมุด
ก็ตองหัวเจดีย์ครับ
ไล่ทุกเม็ดเลยนะคันนี้นะ
ก็ตองตั้งกัน
นี่ ดูดิ ไล่หมดเลย
ไล่ดูหน่อยปักเตา
พักเท้าข้างล่างเหรอโอเคเดี๋ยวผมลองสอดกล้องเข้าไปนะครับ
ว้าว ทั้งสี่ตัว
โอเค ชุดบนกันบ้าง
อ่า
ชุดบนมีอะไรบ้างฮะ
ปั๊มอิตาลี ปั๊มอิตาลีฝา
เท่าไหร่ครับตัวนี้ เท่าไหร่เนี่ย
เอ่อจำราคาไม่ได้นะครับ
โอเคปั๊มอิตาลีนะครับแล้วก็
กระปุกธรรมดาแล้วก็ขวาแต่ง
อ๋อแต่งสวยๆโอเคครับผมมีอะไรอีกฮะ ข้างหน้า โอ้ไฟโปรเจคเตอร์ก็ใส่ด้วยพี่
ไปครับผม
ใช้งานได้ไหม
ได้ครับผม
โอเคเดี๋ยวผมขอดูหน่อย
เปิดดูไหม
เปิดดูพี่เปิดดู ว้าว
สีเดียว
โอเค โอ้ยธรรมดาไหนอ๋อ
นะ
เวลาแข่งผมเห็นเขาส่วนมากเปิดกระพริบนะ
มันไอ้นี่คือแบบ
รัวๆ
ตัวแรกเลยมันกับไม่มีกับพี่ผม
อ๋อ โอเคครับตะกร้าครับพี่เท่าไหร่ฮะ
แล้วก็สี่ร้อยกว่าบาทหรือห้าร้อยจำไม่ได้เลย
สี่ร้อยห้าร้อยเนาะโอเคมีอะไรอีกครับ โอ้ของแต่งเยอะมากอะ
มาชุดหลังได้ผมก็ดี กันสะบัด
กันสะบัด โอลิง เท่าไหร่ครับพี่พร้อมขา โอ้ใส่น็อตทองครบทุกตัวเลย
พันกว่าบาท
พันกว่าบาท
ประมาณพันไม่เกินพันห้า
โอเคประมาณนั้นนะแล้วก็จะมี
ไป ไปดิจิตอล
ไมค์ดิจิตอลใช้งานได้จริงด้วย แล้วเมื่อกี้ผมเห็นมีตัววัดไมค์ไมค์นี้สามารถใช้งานได้ใช่ไหมพี่
ครับ
นี่ไงตัววัดไมค์ โอเค โอเคครับเฟี้ยว แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะตัวอุดกระจก ผมจะไล่ให้ครบเลยนะเอาละเอียดเลยนะ
ได้
ถ้าเท่าที่ผมเห็นนะ อันนี้สายอะไรอะพี่
ใส่ระฆังครับผมใส่ระฆังทอง
ระฆังทองเลยเหรอโอ้ โหสองข้างเลย
สีชมพูด้วย อันนี้มันเป็นสายคัดไอ้สายนุ่ง
อ๋อ
สายโชก
แพงไหมพี่แบบนี้
ไม่กี่บาทครับผม
อ๋อไม่กี่บาทเนาะ ก็จะมี
มันโซนกลางเก็บผ้าสนาม
เคปล่าลอยน้ำ
อ่า
สวยนะ สวยมากเลยสวยมากเลย อุ้ยคันนี้แต่งสวยมาก <laughs> อ๋อนี่ยิงทรายด้วย ฝั่งนี้นะครับยิงทราย
ไป
แล้วก็จะมีน็อตทอง อ่าคันเกียร์แต่งรูปตีนเนาะ
ครับผม
เท่าไหร่อ่ะพี่ตัวนี้
สามสี่ร้อย
สามสี่ร้อยนะ
นี่เด็ด
โอ้ อุ้ย
พี่เบลฝนมาแล้วพี่เบล
อ้าวชิบหายแล้วฝนมา มาแล้ว โอ้
เอารีบๆเลยรีบๆเลย
โอเคเอาให้จบเอาให้จบเอาให้จบ
ชุดหลังครับผม
ชุดชุดล่างชุดล่างฝนมาแล้วพี่ ชุดหลัง
ปั๊มโดเรมอนนะผม
ปั๊มโดเรมอน
สาย
เท่าไหร่
สายดัง ประมูลมาสี่ร้อยกว่าบาท
สี่ร้อยกว่าบาทเนาะโอ้ฝนมาได้ไหม <laughs> ชิบหายแล้ว
เอาไปรีบๆเลย
โอเคครับมีอะไรอีกโหมันเยอะมากอ่ะมันโคตรเยอะอันนี้คืออะไรพี่
ปั๊มกระทุ้งครับผม เอาตรงนี้นี่เรากระทุ้งตรงนี้
อ๋อแล้วต่อเข้าไปข้างในนี่เหรอ
ครับเอาฝังไว้แล้วก็เจาะกระปุกออกมา
เฮ้ยทำได้ไงเฟี้ยว อันนี้คือเรากะไม่เหมือนใครเลยใช่ไหม โอ้
เหมือนเหมือนชาวบ้านโลกไม่จำ
อ๋อเหมือนเจ้าบ้านลูกไม่จำ โอ้ยสวยมากอะ
เอ่อโชคไฟแท้ๆครับผม
ของแท้
ครับผม
สามพันกว่าเนาะ
สามพันสองครับ
สามพันเออเท่าเดียวกันอะ โอ้มันเยอะมากอะผมไม่รู้เลยข้างในข้างในเก็บหมดเลยน็อตทองน็อตทองเนี่ย
ครับผม
ก็คือเอาง่ายๆน็อตทอง
เก็บทุกจุด
ทุกจุดจริงๆก็คือตอนเก็บนี่พี่ได้ถอดเฟรมออกหมดไหมแล้วใส่น็อตทองไปหมดไหม
อ่า
โอ้โห
ใช่
โหแท้อ้าวผมขอดูชุดหน้าหน่อย ทันอยู่ทันอยู่ฝนยังไม่มา ไปก่อนนะ โอเคทิ้งพี่ทิ้งน้องแล้ว ข้างหน้าก็ได้เป็นยิงทรายหมดเลยใช่ไหมพี่
ครับผม
โอ้ยมันงามแท้งามว่า
แล้วก็ ฝาครอบคัดได้ได้
ได้ไทเทแล้วก็พันสตาร์ทได้ไทเทเนาะ
ครับได้ได้
พักเท้าจระเข้ใช่ไหมอันนี้
ครับผม
เฮ้ยอันนี้พี่อะแดปเตอร์ทำเอาเองหมดเลยเหรอ
ทำเองครับนี่นี่ทำเองครับ
อ๋อ
เชื่อมเชื่อมทำเอง
ว้าวเฟี้ยวนะ
นายช่าง
ผมยังไม่เคยรีวิวมายังไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้เลยอ่ะเออสวยดีนะ ก็ก็เฟี้ยวเฟี้ยวไปอีกแบบหนึ่ง ข้างในก็จะไล่โน้ตทองจริงๆเลย
ครับก็ต้องตั้งกันครับ
ของแท้นะครับไล่ยันข้างล่างโอ้ มีเอาง่ายๆก็คือมีจุดไหนใส่ได้เราใส่หมดเลยโอ้
ใส่หมด
เฟี้ยวนะพี่นะ
ครับผม
นี่เดี๋ยวพี่อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไฟพามาครับผม
พามาหมายถึงฉุกเฉินเหรอ
อ่า
โอ้ เฮ้ยมันติดแบบนี้เลยเหรอโคตรเท่
มาดู
ไหนขอขอดูหน่อย เออเฟี้ยวขอดูข้างหน้าหน่อยพี่ นี่ โอเคโอเค อ่ะพี่ อาร์มเป็นของอะไรครับตัวคนนี้
ตามดีเคทีครับผม
ดี เค ที
ยืดสองนิ้ว
ยืดสองนิ้วเท่าไหร่ครับตัวนี้
พันสองครับผม
พันสองร้อยบาทนะ โอเค ฝั่งนี้ก็จะมีอ่าอ่าพักเท้าเจาะ
เท้าเจาะครับผม
แล้วก็โอ้โหตัวนี้สวยว่ะ
ทำเองครับ
ฮะ
เก
ผมว่าแล้วผมไม่เคยเห็น
ยืด ยืดได้ด้วย
ก็คือยืดความยาวได้
ครับเนี่ยคลายน็อตตัวนี้ออกแล้วก็ยืดได้
อ๋อเฮ้ยเท่ทุกคน เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเออ สุดยอดเลย
สุราษฎร์มีทีเด็ด
อ่าที่ใต้เรามีทีเด็ดเยอะ
ได้
อันนี้ก็จะเป็น
เก็บล่าน้ำ
เคลล่าลอยน้ำ
ครับผม
นี่นะครับ ลอยน้ำหมดเลยแล้วก็โชคไว้แท้ๆ โห เก็บทุกจุดจริงๆอ่ะ
ครับ นี่
อ่ะมีทีเด็ดอีกทีเด็ดอีก โอ้โห
มีไฟด้วย
โอ้ยนี่เข้ากับสีกางเกงสีเสื้อหมดเลยนะเนี่ย โอ้ยเฮ้ยน่ารักมากอันนี้พี่พี่ลองเปิดให้ผมดูหน่อยดิ
ฝาน้ำมันน้ำเนี่ย
แต่งเหรอ
ครับ
เออน่ารักดีว่ะ
เออ
เฮ้ยโคตรน่ารักเลยเออเดียวเดียวฝ้าผ้าไหมนี่เฮ้ย ไม่เอานะ เฮ้ยสวยพี่
ฝาน้ำมัน
สวยมากเลยอันนี้ก็จะเป็นน้ำยาที่เราเช็ดเนาะ
น้ำยาขัดครับผม
แล้วก็จะมีตัวดันนี้ด้วย
ครับ
ว้าวสุดยอด อ่ากันตกเนาะเจาะ
กันตกเจาะ
เท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
สามสี่ร้อย
อ๋อไปเจาะเองอ๋อ ก็ถึงว่าลายไม่เหมือนใครเลยนะ
ใช่
โอเคครับแล้วพวกสเตอร์ ก็แต่งหมดเลยไล่น็อตหมดเลย
เธอเป็นยี่สิบหก
พี่คันนี้ทำเครื่องแน่นอนนี่ จริงเหรอ
ครับ
เอางี้สเตอร์ยี่สิบหกข้างหน้าเท่าไหร่ฮะ
ข้างหน้าสิบสามหรือสิบสองนี่แหละ
สิบสามหรือสิบสองโอ้ก็ถือว่าจัดนะ
ครับ
จัดเลย เครื่องพี่ทำอะไรบ้างคันนี้กับคันนี้
ห้าแปดจักร
ชักห้าเลยเหรอโอ้ยัดเค อ๋อนี่ไงปะเก็น
หาเต็นท์นะฮะตามอัธยาศัย
โอ้นี่ถ้าเอาไปขี่เล่นก็ยังถือว่าได้
ได้อยู่
สบายสบายเลยนะห้าแปดชักห้า
ครับผม แต่ส่วนมากจอด
จอดประกวดมากกว่าโอเค
เครื่องเพิ่งเสร็จ สองวัน
เครื่องที่ทำนี่เพิ่งเสร็จสองวันก่อนที่จะมา
ใช่ ใช่
โอ้โห
เมื่อคืนยังประกอบกันอยู่เลยประกอบเฟรมอะไรพวก
อ๋อ นี่ก็แต่งหมดเลยนะทรงเครื่องนะ
ใช่
โอ้โหอันนี้ก็ฝนตกกันเลยนะรีวิวกันกลางฝนตกเลยนะไม่กลัวฟ้ากลัวฝนกันเลยนะครับผม
หมดยัง
ก็ราคาพี่ทิ้งท้ายหน่อยราคา
รวมรวม
ประมาณ
คันนี้ ของเดิมมีโครงกับเครื่อง
คือมีแค่โครงกับเครื่องเท่านั้น
ครับ เก็บไม่หมด
โอ้โห
ประมาณรวมๆแล้วห้าหกหมื่น
สุด
เก็บ
ห้าหมื่น
ตั้งแต่โครงกับเครื่องครับของเดิม
ของเดิม
นั้น ไม่หมด
อ๋อ ก็ถือว่าไม่แพงนะห้าหกหมื่นอะถ้าได้สภาพนี้นะ ก็คือเต็มจริงๆเครื่องก็
ไม่คือว่า
ห้าแปดชักห้าเลย
รถช่างครับเนี่ยรถเจ้าของช่าง
อ๋อ
รถช่างทำเอง ทำเองหมด
วันนี้เจ้าของมาไหมครับมาแต่อายกล้อง
มา ครับ
โอเคงั้นฝากร้านไว้หน่อยพี่มีร้านอะไรไหมที่อยากจะสนับสนุนนะ
นี่ นี่เจ้าของนี่ชื่อร้านครับผม
เอ่อชื่อเจ
พีเคเจริญยนต์
เจริญยนต์โอ้อ๋อพีเคเจริญยนต์นะฮะ
อ่า ครับแล้วก็นี่ชื่อทีมยกเมียมอบ
หยกเมียหมอบโอเคพีเคเจริญยนต์ อ่า นี่นะฮะอยู่สุราษฎร์ใช่ไหมพี่โอเคอยู่พนมนะ
ครับผมอยู่พนม
อ๋อนี่นะผมจะถ่ายให้หมดเลยนะ อ๋อ ก็ประมาณห้าหกหมื่นเนาะพี่เนาะ
ประมาณห้าหมื่น
ก็ สำหรับวันนี้ทุกคนน่าจะได้เห็นอะไรที่มันแตกต่างนะครับถ้าได้มองได้สังเกตนะ
ครับผม
น่าจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยขอบคุณมากๆพี่ที่มาแบ่งปันความสวยงามให้ให้กับเฮ้ยมีเสียงด้วยอ๋อได้
อยากฟังไหม
โอ้ยผมชอบเลยเสียงเครื่อง
กันมือด้วย
จริงเหรออ่า เย้เท่สมบูรณ์แบบทั้งสวยทั้งแรง ใช้ได้นะ เสียงเสียงใช้ได้เลยนะบึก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 เลยนะ
ยังไม่ได้เรียนอินเลย
ก็น่ากลัวพี่ผมพูดถึงอะน่ากลัวจริงๆแต่ถ้าเอาไปขับผมว่าเป็นผมผมก็ไม่เอาไปขับเพราะเสียดาย
ใช่จอด
เสียดายของนะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณพี่มากๆนะครับแล้วก็ฝากไปขอบคุณเจ้าของรถด้วยนะพี่นะก็
ครับผม
ไว้โอกาสหน้านะจะได้มาเจอกันอีกอาจจะมีการอัพอะไรก็รอติดตามกัน
ได้ ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับผมแล้วก็ขอบคุณเวฟร้อยยี่สิบห้าด้วยนะฮะขอบคุณมากๆครับ
ครับ